สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่อย่ามาอาบน้ำฝนในทะเล เฮ้ย ครับมาสมาชิกฮะข้างหลังฮะไต่บอยฮะ พี่ต้อมฮะ ทำเลยอีกคนไม่รู้จักชื่อดี
ตั้ม
อีกคนหนึ่งฮะ คนเนี้ย
บอล
ฮะ
น้องบอล
อ๋อบอลใช่ไหมโอเค เนี่ยบรรยากาศดีคุณผู้ชม เดี๋ยวรอชมฮะ วันนี้มา Jigging ก่อนนะ
โอ้โดนโดนโดน โอ้นี่ก็โดนนี่ก็โดน อยู่ท้องเรือท้องเรือ
โอ้ยของผีเด้อ
เดี๋ยว เอาสวิงสวิง
เอาวิ่ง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 
หัวกระโดดนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเบ็ดช่วย
ปลาเก๋าปลาเก๋า ประเดิมครับหมายแรกครับ
โอ้ย
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
ได้ทั้งสองนะ
ยกทียกทียกทีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเขา
เก๋าเหรอ
เก่าไหมเก่าไหม
เก๋าไหมเก๋าไหม
เก่าไหมเก่าไหม
ดูนะฮะเนี่ยอ้าว
ยกพร้อมกันฮะ
ยกทียกที
อ้าว
เอายกขึ้นมายกไม่ยกสายเลย
ครับ
เดี๋ยวพัน
แรงพี่
เดี๋ยวพัน
กันเลยพี่เคาะเคาะเคาะพอนะไม่ต้องปั่นเร็ว่
นี คุณผู้ชม
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เอาขึ้นนิดเดียว
ขึ้นเลย
ยกพร้อมกันหน่อยครับ
เฮ้
เดี๋ยวนะ โอเค
เอาสายกูมา
สายกูเดี๋ยวตัดเลย
เอาสายกูมา
โอ้ย
เฮ้ย ตัดเลย ล็อกล็อกล็อก จะลองขี่ไหม
เคาะเคาะเคาะ
ระวังนะระวังนะระวังนะ
ต้องเอาคนนี้
15 แต่แล้วที่ไม่โดนเบ็ดไว้
ว้าว ตัวโลสี่กับตัว โลขีดนะครับ
4 กับ 4 โล
ระวังนะระวังนะมันดิ้นแล้วตำตีนเนาะเจ็บ อันนี้เอา gripper ไป gripper ไปตะบัดเอา
โอ้เก่าอีกแล้วเอาเหรอ
เขา
เก่าเหรอ ยกเลยยกเลยยก
ยกเลยยกมา
ดอกแดงฮะ โชว์หน่อยฮะดอกโชว์ดอกแดงนะดอกโชว์กล้องเอ้
นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่โอเค
ย
เอาโอ้ ยกตัวใหญ่เลย โอ้ยบัด
เอ้ย
ก็ที่ข้าง
นี่ไม่ได้ถ่ายพอดีกล้อง
โอ้ตาย
ไอ้นั่นอะแบตเตอรี่มันเลื่อนอดเลยอะโอ้ยสวยงามนะตามท้อง
ตามท้องร่อง
โอ้ยตายเสียดายว่าตัวเนี้ยผมอดถ่าย
จะเอาทำปลาเค็มหรือว่าทำอะไรครับ
ปล่อยเลยไป
กินดิบดีวะ ใส่ไหนรังอะไรเว้ยไปเลย โอเคเดี๋ยวเราชมใหม่
ทำปลาเค็ม
กันทั้งเดิมทั้งเปี้ยตั้งแต่
อันเดียวกันเปล่า
ลองตอนนี้พี่อยู่เกาะขาม
อะไรกันเนาะ
หรือว่า
เฮ้ยไอ้ลบ
โทร
บ้าจริง
อ้าวหลุด
เอารถตายแล้ว
นี
ตรง่นี้ไม่ได้บอย
ไม่ได้เหรอ
คันไม่ได้คันไม่ได้
เออใครนิดนึงแล้วพี่อ้อมไปทางหลังให้ได้อ้อมทางหลังให้ได้แต่มันโดนท้องเรือบาดนะ บาดขาดเลย
อ้าวเรียบร้อยกู
ขาดอ่ะ
ผ่านครับ
โดนอะไรขาดอ่ะ
บอลโดนเหรอไอ้สากแล้วนี่ พี่ไม่ลง
โอ้ยขาดถึงไอ้นี่ไม่ใช่ละหินเหรอเดี๋ยว
กดอันนี้พี่ต้อม
เฮ้ยทำไมมันนิ่งอย่างวะต้น
กดอันนี้
โอ้โหต้องผูกสายหน้าใหม่ มันแล้วกู
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคจับเต็มเลย
โจมแล้วนะโจมแล้ว
วิ่งไหมวิ่งไหมตั้ม
เดี๋ยวไล่สดดีกว่าไล่สดดีกว่า
กดลงอย่างเดียว กดลงอย่างเดียวเลยไม่ต้อง
เหรอ
โจมแล้ว
โฉม ใจเย็นพี่ไม่เป็นไรปากมันบางพี่ไม่เป็นไร
เหน็บด้วยอะตัวนั้นนะ
ไม่เหน็บครับจิกจิก
จิกแล้วต้องพอจิกโอ้โอ้ควายนี่ก็ต้องได้เอา
จิกนี่ครับ เอาหมอคุณหมอ
เอา
เอ
พี่ต้อมเองครับ
หินบอยเข้าหินเลย ขึ้นวิ่งดีนะ
มับมับนั่นแหละ
นี่ต้องใหญ่แรงนะ
ใหญ่ไหม
โอเค
นั่นเหมือนปลาระบอยนมนั้นอันนี้ว่า
แล้วพวกแม่จอดเรือก้อนขอเกี้ยว
เรือมันไหลไม่เร็วอ่ะ
เกี้ยวน้ำตายเสีย
ไม่ได้บางทีอ่ะมันไปโดนกลางไม่เช็คตู้ก็ได้
ผม ไม่
ความคิดนะ
ผมไม่จิ๊ก ผมลอยสาย
แล้วพอไปถึงคลองปลาก็สะบัด
ใช่ร้อยอ่ะ
สายลอย
หน้าดิน
สายลอยสายลอย ไอ้ตรงหน้าดินนั้นทำไมอ่ะไม่ใช่หน้าดิน
ลอยลอยลอย
ลอยสาย
เรือ วันนั้นป๋าไม่กินผมไม่รู้ทำเพื่ออะไรพี่ต้อมผมชักงงได้เซ็กล่าประมาณ30 โล
โอ้โห
เซ็กล่าได้ติดที3 4 5 3 4 5
ไม่กล้าเลยนะ
ครับโดนตรงนี้
30 โล
ครับ30 โลไปใช้ที่บ้าน
เ
โอ้ยโดนแล้ว
โดนแล้ว
อ๋อนี่ปลาแน่นอน โอ้ย โอ้ยมันติดปลาเข้าหิน
อะไรวะ
โอ้หลุดแล้ว
เก็บใส่เก็บ คุณผู้ชมไต่เล่นนะ เดี๋ยวฮะ
มีของครับ
ไต่คุยรถทับอยู่ไอ้ยา
โอ้
บอกให้มันมาดู
ปลาเนื้อดี
อะไรอ่ะ หางปลาน้องม่วงโอ้ยโชว์กล้องหน่อยไต่ จิ๊ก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 
ครับผม
อะไร โอ้
โอ้โห
ยก
รู้แล้วที่ว่าขาดกันหมดเนี่ยไอ้นี่นะ
เออ
เอาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มา สายขึ้นสิ แล้วไปหาทางนั้นแล้วไปหาแล้ว
แต่กูก็ผมอยู่แค่แขมไม่กิน
เฮ้ยแล้วของผมก็สอน
ไอ้กินก็มัน
ไม่ติดของใครวะ
สวิงนี่ไม่ต้องสวิงไม่ไหว
สวิงนะเดี๋ยวจะขอ
อะไร ไม่ต้องพี่ หางโน่นหางโน่น
โอ
ทางสาย้
ยใส่ช่วยเว้ย
เออ ปลาเนื้อดีเฮ้ยนี่ได้อยู่
ไหนโชว์ดูหน่อย
โอ้โหขับไว้
ห่างหวงแล้วได้ โอ้โหดู
เอองัดเลย
ห่างหวงแล้ว
เออนี่
โอ้ยกินเยอะเจ๊กล้วยเดือดนี่ไม่กินว่ะ
กินเขาก็กิน
กุ้ง
ซ้ายไม่หนักซ้ายไม่หนัก
กินอยู่มันกินเรียบมัน
ซ้ายไม่หนักซ้ายไม่หนักแต่ว่าแม่งขึ้นมาเรื่อยแล้วไม่ปล่อยเดี๋ยวย่อนเดี๋ยวย่อน
กินเรียบมัน ปลา กากิน
บอลเมื่อกี้บอลเปิด
อะไร
ขึ้นมาอีกหรือว่าหน้าดินเลย
เฮ้ยขึ้นมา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 หมด
ขึ้นมาสองรอบ
เหน็บเหรอจิกเหรอจิกเหน็บเหรอ
โอ้ได้ดูไปลูกไอ้เปา
อุ้ย ไซส์ดีนะ
บอลยกที
อ๋อพี่ตั้มโดนแล้วโดนดูด
อย่าไปนี่หลุดมานี่เหรอ
ครับครับวันออก
ขาแล้ว
เฮ้ย
ยืนโอ้ยไซส์ดีนะ
สามโอ้สวย งามงามโชว์เลยโชว์เลย
เอา ข้าวอะไรบ้าง ครับเอายังรุดเลยแล้วอ๋อรุดเดี๋ยวนะ
ข้าวไม่ได้กินเลย
ดูนะ
อ๋อ
กินดูเรียมมันแต่ว่าป้า
เป็นฟังเป็นฟังเป็นฟัง
เอา
กินดูเรียมมัน
แม่ย้ายบอก
แม่ยาย ว่ากินอยู่ฝ่ายนั้น ฝ่ายนาวกินดู
ไม่กิน
เห็นไหมกินอยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ไม่กินหมอเด็ดไอ้ว่า
ไฟทางไฟ
ข้างบนนู้นกินนะ
แสดงว่าเข้าเหลี่ยม
ปะ ทำไมคันนี้มัน
ไอ้บู
ไปเลย
งอแต่ปลาย
ไปเลย
เอ้า
ไอ้เป้า
เอ้า เฮ้ยระวังระวังระวังเอาวิ่ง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 ดีไม่เร็ว
เดี๋ยวเสียแล้วเดี๋ยวเสียตาเบ็ด <laughs> หนีนะปักเป้าเยอะสายขาดเพียบเลย
ดีตัวนี้ไม่ลงที
เอามา
ใช่แล้ว
เออเดี๋ยว
โอ้ย
เอามาดังมาแล้ว
ที่ลงนี้
ดังมาเลย
เดี๋ยวพี่หนี
โอ้โห
โอ้
เดือด
ฮะ
เราก็แม่
เอายักษ์
<laughs> ญาติเก่าญาติเก่า
เดี๋ยว
นึกว่าเก๋าเด้อ
เอาไม่เป็นไรถ้าไม่ต้องตัดก็เอาครีม
เนี่ย ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย
ปลดเลย
พ่อ
อะไรเอ่ย
หมักคว้าง ไอ้เม็ด
ไม่เห็นครับเห็นครับ
โอ้ยจิ๊กจิ๊กใครไม่เยอะจิ๊กพี่ไม่ต้องเน็บกุ้งลงเลยพี่ไม่ลงเร็วเร็วเร็ว
ไอโมงครับไอโมงครับ
พี่ไม่ลงเร็ว
อะไรวะ
ปลาตัวเริ่มเลย
เอากุ้งใส่เดี๋ยวบอกก็ได้
อุ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วขาลง เดี๋ยวติดของใครนี่
ของผมไหม
รอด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 
เอาไปเว้ย โอ้ก็ดู
เนี่ยนี่พี่ตั้มเอาปลามาค่อย ปลาค่อยรอดนี่นั่นแหละ โอเค เฮ้ยเกี่ยวโดนฟัน
โอ้ยได้เลยเว้ย เห็นไหม
มันจะปี
ในกล้องเห็นไหมบอ
เห็นอยู่ครับ
เอาได้ครับคุณผู้ชมเอาแล้วมันแล้วครับ
แต่ไม่เห็นพี่
เปลี่ยนละเปลี่ยนละไม่เอาไม่หนุกไอ้นี่หนุกกว่า
แต่ไม่เห็นพี่ใหม่นะ
ลุกไปสอง ดูเลย
ตั้งแต่กันมาคนจริงเหรอ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหฟัน
อย่าเกเรครับอย่าเกเรอย่าเกเรนะ
โอ้ฟันยุ่งเหยิงมาแล้ว
หาปล่อยสายย้อนเลยละไอ้ไข่ไก่เนี่ย ถ้าปล่อยสายย้อนเนี่ยมัน มาพันข้างบน
เลือดสาด
ไว้แล้วผูกกูรู้หมุนเลยนะแล้วผูกตัวนี้อ่ะ
ตรงได้ตรงนั้นก็ได้พี่แล้วพี่ค่อยบีบไอ้ตัวรอยบีบตรงนี้เข้า บีบให้มันเข้าไปหน่อย นี่ถ้าเป็นกูเราลงกินงี้นะ
เออ นู่นแหละหมดฝูงอะไรค่อยกลับ
นี่ยังแค่สองตานี่วะ ปลาอื่นไม่หิวบ้างเหรอ
อะไรน้อง
ฟังยุ่งเหยิง
ไม่บอล ลงบ่
เกือบลงพี่ หัวน็อกกระป๋องไปแล้ว
ตายชิ้นนึงตี
เอาใส่ถุงในลังเลย
ท้องเรือมีปลาใหญ่นะ
ถ้าตายแล้วใส่ถุงในลังเลย
ท้องเรือมีปลาใหญ่
ฮะ
ถ้าตายแล้วใส่ถุงในลังไปเลย
ของผม
มันจะมีถุงกุ้งอยู่ เอามาให้น้องปิ่นทำยำวุ้นเส้น
ก็ได้อยู่พี่ อ๋อนอน
น้ำลงด่วนพี่
ตายแล้ว น้องปิ่นเอาไปให้ฝากน้องปิ่นหน่อยสิ ตัวใหญ่ ปลาไม่กินหรอตัวใหญ่
เนี่ยคอหักพี่ต้อมโยนมา
ไม่มันตายอยู่แล้วมันเกี่ยวเบ็ดแล้วติดพันกับปอย
มันกินตรงไหนกินหน้าดินเหรอ
ไม่มีแล้วใส่ไปเลยแล้วกันนะ
แข่งไก่ครับ เออรั่วปลา แข่งไก่ขึ้นมาจากหน้าดินประมาณสัก2
อ๋อนี่มี
เมตร 3 เมตรครับ
เอาใครดึงสายบอยไปนี่
เอานี่แข่งไก่ครับดึงไปแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอายกขึ้นมาหน่อยที่ของพี่ด้วยเหรอ พันกันนู้นนี่ จิตจริงเลยไพ่ใช่ไหมเนี่ยแต่ไพ่หมายตะกอนหนังเพื่อนะ หน้าเลยเดือด ไมโครจิกด้วยมีไมโครจิกปรากฏตัวอยู่ตรงนั้นไหม กินข้าวดีกว่า ไหนข้าวกล่องอยู่ไหนแล้ววะ
ก็ไปกินเบียร์
ใต้ท้องเรือมีปลาเยอะ
ข้าวกล่องอยู่แถวนั้นข้างล่างนี่
งานเข้ากระบอยแล้ว
ครับเดี๋ยวโว้นะครับ
โอ้ย
ก้มหน้าก้มตาจะอ้วกแล้วเหรอ ข้าวกล่องใน
พอลงกินแล้วพอเหลืองถึงกินเลยเนี่ย
นู้นเอาให้หน่อยดิ
โดนแล้วคุณผู้ชม
เอาใหม่หัวเลย อะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ
แข้งเกยแข้งเกย
แค่ไก่
แข้งเกยแข้งเกย
โอ้โหของใครนี่
ไหนไหนพี่ไหนไหนเข้า
ข้าวกล่องอยู่ในเชือกห้องเชือก
ของใครนี่
โอ้โหคราวนี้พันม่วงมาแล้วครับ ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมของใครนี่ ชิบหายแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ร้อยแล้ว
ย้ำแล้วคุณผู้ชม
ไม่ใช่เหรอ ของกูก็พันมอมตัวมันละมั้งแกเอายังได้ยัง
ตั้ม ไอ้ รบกวนดิ
เดี๋ยวเอาข้าวให้พี่
<laughs> ผมไม่มีมือ
เฮ้ยอันนี้มีปลาใหญ่ครับแต่ผมอยู่ฝั่งเล
เฮ้คุณผู้ชมคอยดูนะ
อ่า
ครับ
ไป <laughs> คุณผู้ชมแล้ว
โอเคครับผม
อะไรอ่ะนั้นไมโครจิกเออ
ครับครับ
จังงง
พี่เอามา
บอลเปลี่ยนไปคอยจิกมาหน้าตรงนี้บอลมัน
นี่กูอุตส่าห์อยากจะมันกูลงไมโครจิกแกแต่ลงไปแป๊บเดียวดอกไม่รู้ขาดอะไร
เนี่ยผมเก็บอันนี้ไว้ก่อนนี่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรอ
มันเบาไงมันจะไปพันคนอื่นไง
ล่มเลยดอก
ไมโครจิกมันเบาไง
เออ
โอ้
พี่ตั้มเป็นคนที่อยู่อันไหนพี่
อยู่ในกล่องดำอะไรครับ
อันนี้เหรอ
นี่
เฮ้ยเปล่าดูน้ำว่าไม่ออก
ถ้าคนเล็กก็ออกคนนี้
เนี่ยกล้วยเดียวอยากได้ได้หนา
แข้งไก่ครับ
โอ้ นี่โอ้
ไม่ได้ว่ากิน
โอ้
โน่นโน่นกิน นี่ได้ทั้งลำเลย
โอ้
เดี๋ยวไปโทรกลับ ผมปลดปลาก่อนแป๊บเดียว
มันลุ้นว่าหนูไม่มีปลา
บีบหลบแก้มเนี่ยบีบหลบแก้มนะครับค่อยๆหลวมได้เอ้าแล้วปลาผมสี่ตัวไปได้หมดแล้ว โมมา
โดนแล้วข้างหลังโดนแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยไว้เลยเผื่อพันพี่เผื่อพันพี่ปล่อยไว้เลย
เดี๋ยวหลุดนะ ไหนต้อม
แต่ต้องวิ่งอยู่เลย
บอกพี่มันไม่วิ่งไม่ได้แล้ว โอ้ไปกัน
กูเราไหม
ไปเร็วโลได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแปดเดือนแล้ว ดอเลยเด้อ สลิงด้วยใส่สลิงจ้ะ
อย่าให้เป็น โอ้
โอ้
ผมมีคัน
ระวังระวังระวัง
คันเลย
ระวังระวัง
พี่ต้อมเดี๋ยว โอ้
เดี๋ยว
ต้องดำ
ปีพุ่งปีพุ่งปีพุ่ง
บอกกูจอดตั้งนานแล้วนี่
ปล้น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 
ปนมาปนมาปนก็กิน
เฮ้ยไอ
อะไรไต่ต้อม
โอ้ยสวยเว้ยสวยเว้ย
วิ่งวิ่งวิ่งไง
โอ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
เอาโค
ปืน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 ยิงเลยยิงเลย
ใครเคาะ
มาล้วนก็กิน
จับคอเหรอ จับคอเหรอ
โอ้
ฮะ ของเขา
น่าจะฉาย
นะฉายกุ้งเป็น
พี่ต้อมคอเอาเหรอ
ไม่วางเฉย
วิ่งวิ่งว่า
ผมเข้า
อย่าเพิ่งใจเย็น
ไข่ไม่
ใจเย็น โอ้ได้จริงเลย
ก็ติดแล้ว
วิ่ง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 ว่าวิ่งว่า วิ่ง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 
สวิงสวิง
ขึ้นก่อนเดี๋ยวมันโอ้โหผมขาว ตัวใหญ่เยอะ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 
มาปอน
ปล้นปล้น
เยอะเยอะ
ปล้นปล้นปล้น
เอา
เอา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 
ไม่ได้ มาปอน โอ้นี่ครับเจ๊กครับเจ๊ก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 
โอ้โห
เจ๊กครับเจ๊ก
ฮะ
เนี่ยเน็บพุ่ง
เน็บเกี่ยวสองตาเลย
มืออย่าพูดเน็บเลยเจ๊ก
เอ้า เอา
ในข้อลุกตักลุกดิ ข้อลุกตักลุกดิ
นู่นเอาไอ้นั่นมาดิ
คิปเปอร์
คิปเปอร์
คีเปอร์
เอาคิปเปอร์
ต้องเอาคีเปอร์
โอ้ยเนี่ยไต่ต้อมเล่นนะ ดวงเขาดีจริงๆ
ต้มหมานี่หาย ให้กูสักตัวก็ไม่ได้
มาโมได้เก็ตแป๊บเดียวเล่นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิเน็บยังวะเน็บยังวะ เน็บยังวะ
เหน็บแล้วเฝ้าของเขา
เฮ้ย
ตัวนี้น่าจะมัน4 โล
ในข้อลบสักลบดิ
3 โลกว่า4 โล
โทษพี่
ข้อสักลบดิ
เราต้องขับเพื่อ
นั่งได้ไฟได้ไฟได้อยู่ฝ่ายนี้อยู่ฝ่ายนี้ให้เยอะให้มันเยอะเลย
เนี่ย
นั่นเห็นเหยื่อ
ไฟนี้ไฟนี้อันไหนจับไฟอันไหน ก็ทักรูปดินี่ออกโทรศัพท์มันทักรูปดิ โทรศัพท์ทักรูปดิโอเคสวย นี่
สายกูไปถึงไหนวะเนี่ย
แม่เอ้ยมา
ย้อนออกข้างเรือ
ยอดเลย
โอ้โหจริง
ดอนั่นกี่คันวิ่งมากินกันนี้อย่าแบบเสียคันดอ
แนวนอนนะบอล
ไม่ลง
แนวนอนช่วย
กูเชบวยนี่
เขา แนวนอนเขาแนวนอนแค่นอนแนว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 นอนครับแนวนอน
นอนเนี่ยนอนนะ นอนใช่ไหม
จ่ายไอ้จ่าย อันนี้โอเคเฉพาะนี้ป่ะ
ฮะ
นี่ครับกำลังป้นไตเกียรติอยู่
บอกไตเกตบอกมือหน่อยครับ
ป้นข้างแคมเรือเลย
ถ้ากินอีกตัวนึงน่าจะอยู่ไม่ได้แล้วแหละ
นั่นกระแลนก่อนนั้น โอ้โห
ครับครับป๋า
มาขนุมุดเลย
ครับป๋า ยังเลยครับว่าไงครับ
กินนะก็จริงว่ะ
กินก้อนหลางด้วย
พรุ่งนี้ไม่มีครับ
ไอเกียร์ครับบายบายนะ <laughs> กด
อ๋อได้หมดครับไม่ได้มีธุระอะไร
มาบ่อยถึงนะ
ก็
เนี่ยไปเกียร์คาเฟ่ครบแล้ว
สัก8 โมง พอเกียรติการยาวไม่มีบ้างครับ
การยาวเลยอ่ะ
ร้อยวันนั้นร้อยหมากเลยน้องเอามาที่บ้าน
การยาวเลย
ครับ อ๋อครับ ครับ
การยาวเลย
ทุเรียนครับ
อ๋อ
ตัวอะไรตอดวะปลาอะไรตอดจุดตอดทำไมวะ
อุ้ยเอาเลยนะเขาลงลุกมาเป็นก้อนนะตรงกลางน้ำ
หมดแล้วยัง
สู้หรือเปล่า
เนี่ยดูไต่บอลจิ๊กนะไต่บอยบอลบอลอยู่ฝั่งนู้นฝั่งไหนจะไม่ได้
ไข่ใหญ่เอ้ยไข่ย้อย
อะไรนะ
เฮ้ยอย่ากินตัวเดียวนะกินคู่กันเลย พงขาวกินคู่เอง
มีตัวเดียวถึงว่า
กินคู่กันดิตัวเดียวไม่ได้ ดอกกูนี่แป๊ก5ไฟนี่ตกปลาแป๊กทุกไฟเลยวะ ไม่มาแล้วเลิกตกปลา
ไม่อะไรแค่ไก่
ขอเบ็ด
ก็หลายตัวแล้ว
เอารวมกันได้ไหม
ฮะ
รวมมันยังไม่ได้เท่าพงขาวตัวเดียว
แข่งไก่10 โล
โอ้ยข้างในมืดตึ๊ดเต๋อ
ไต่ต้อมทำงานโดนกลับ
แต่ว่าพอปลาธรรมชาติปลาสมบูรณ์สมบูรณ์เกล็ดมันสวยนะ
สวย
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม วันนี้ก็อย่างที่คอนเซปต์ฮะ อย่าอาบน้ำฝนในทะเลฮะสดชื่นกันทั่วหน้าเนี่ย เป็นไงบ้างฮะสดชื่นกันทั่วหน้าไหมสั่นแล้วข้างหลังสั่นแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ใครอยู่ในเป้าตำปีเกี้ยวเนี่ยตำตู้ฮะ
สั่นแล้ว เนี่ยมาไต่บอยฮะคุณผู้ชม
ไอ้ตั้ม
ฝากผลงานด้วยฮะ
อยู่ในเป๋า
นี่ผลงานเยี่ยมวันนี้
ครับ
เอ้ย
บอยติดต่อได้นะครับ
เดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรกับ Facebook ไว้ให้เหมือนเดิมแหละ
ครับผม
อย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้วยเดี๋ยวไปดูภาพปลารวม ที่บ้านไต่ก่อนโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยภาพนี้ช่วยมา อย่างสวยเลยคุณผู้ชม เนี่ยบรรยากาศท่าต้นสนนะ เนี่ยไข่ต้มมาทำให้ผิดตอนจบแล้ว <laughs> โอ้โหบรรยากาศดีฮะ หลังฝนตก เป็นไงบ้างครับสดชื่นกันไหม
ไม่ดีครับหนาวครับ
หนาวนะครับ <laughs> เฮ้ยฟ้าสวยนะ
สวยสวยนี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ทุ่มแล้วเหรอ
ทุ่มพอดี
ทำไมไม่มืดเดียว โอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ